สวัสดีครับ ผมไอซ์จาก YouTube KamonWay นะครับ วันนี้เราก็จะพามาเก็บเลเวลในช่วง เท่าไหร่วะ 35 ถึง 45 นะครับ เดี๋ยวเราจะไปตีออกกันนะ แต่ไม่ใช่ออกที่หมู่บ้านออกนะครับ อันนั้นผมเคยไปแล้วคนค่อนข้างจะเยอะเหมือนกัน ผมก็เลยไม่ค่อยชอบไปเท่าไหร่ อันนี้เป็นอีกที่หนึ่งครับที่มี Orc Warrior เหมือนกัน ไม่มี Orc Lady นะ มีแต่ Orc Warrior อย่างเดียว แต่มันเป็น map ที่ค่อนข้างจะคนน้อยกว่าหมู่บ้านออกนะฮะ เดี๋ยวเราเดินไปกัน อันนี้ผมอยู่ใต้พอนเตล่า1แผนที่นะ เดี๋ยวไปทางซ้าย2แผนที่นะครับ ก็จะเจอกับออกแหละ นี่เดี๋ยวเดินไปก่อน กระดึบกระดึบไปก่อนครับ นี่หวังว่าจะไม่หลุดนะ ช่วงนี้นี่เข้า map นี้ลุ้นทุกครั้งเวลา นี่ เราก็มาถึง map Rocker ใช่ไหมครับ แล้วก็ไปทางซ้ายอีก1แผนที่นะ เดี๋ยววิ่งไปเลยแล้วกัน นี่ช่วงเงินน้อยนี่ ต้องวิ่งอย่างคุ้มค่า 50 เซนนี่มีค่ามาก นี่ก็เข้าวาร์ปไปได้เลย ก็มันจะมี3อันแหละ แต่มันไปแผนที่เดียวกัน เราก็มาถึง map ที่มี Orc Warrior แล้วนะครับ อ๋อ map นี้มันก็จะเป็นทางเดินคดเคี้ยววนไปวนมาแบบนี้นะฮะ เราก็เดินเดินอยู่ แล้วก็ฟังเสียงออกไปด้วยนะครับ มันจะหายใจฟืดฟาดฟืดฟาดอยู่แถวนี้แหละ นี่ครับ นี่ ก็มีหลายคนเหมือนกันนะครับ ที่มาเก็บ map นี้ครับ map นี้ก็จะมี Orc Warrior แล้วก็โยโย่ครับ นี่ตรงกลาง map นี้จะมีต้น blue เกิดอยู่4ต้นด้วยนะครับ ถ้าใครมาเก็บ blue herb เนี่ย โอ้เต็มเลย นี่ครับ ก็ตรงนี้แถวๆนี้จะมี blue herb เกิดอยู่4ต้น ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่เห็นไหมครับ ก็เป็นที่เก็บเลเวลอีกที่หนึ่งนะ ที่สามารถหลบคนได้นะครับ มาเก็บ Orc Warrior อะไรพวกนี้ นี่สำหรับใครที่แบบไม่ชอบคนเยอะๆอย่างหมู่บ้านออก ก็มาแบบนี้ได้นะ ส่วนใหญ่ monster กับทั้งหมดเป็นธาตุดินนะฮะ ก็เอาอาวุธธาตุไฟหรือไฟโบว์มานะ จะเห็นว่าแบบเราสามารถตีได้เรื่อยๆนะครับ ก็บางทีก็เกิดแล้วก็วิ่งมาหาเราเอง หมู่บ้านออกนี่ ผมไปแล้วคนเยอะเกินนะครับ อีกอย่างคือสู้ Orc Lady ไม่ไหวด้วยนะครับ Orc Lady ตั้งประมาณแบบ 45-50 อะไรเงี้ยถึงจะสู้ไหวนะ ถ้าแค่ Orc Warrior ตัวเดียวก็มา 35 ก็มาแบบนี้ได้แล้ว นี่ ก็เน้นเดินไปเรื่อยๆครับ เดินไปเรื่อยๆ นี่บางทีก็มีสโมกี้ให้ตีเหมือนกันก็ตีๆไปได้ แบบนี้คนอาจจะไม่เยอะมากนะครับผม ก็เน้นปริมาณเอา เพราะคนไม่เยอะเราก็สามารถตีได้คนเดียว ไม่ต้องแบบมีใครมาแจมอะไรอย่างนี้ แถมไม่ต้องแบบไปลุ้น เอ้ยที่นี่มันมีบอสนะ ถ้าผมจำไม่ผิดมีออคฮีโร่ เคยเห็นอยู่แวบๆเหมือนกัน ก็ถ้าเจอก็ระวังด้วยแล้วกัน ออคฮีโร่มันก็ทีเดียวตายแหละ นี่ครับ โอเคครับ ที่นี่ก็มาได้ช่วงสัก 35 ก็ได้แล้วมั้ง ถ้าเอาแบบสู้ Orc Warrior ได้ครับ แค่ 35 ก็ใช้ได้แล้ว ก็เก็บได้ถึงประมาณสัก 45 นะครับ เดี๋ยวค่อยย้ายที่กัน นี่ ถ้าใครอยากไปหมู่บ้านออคก็ warp ไปเลยครับ จากพอนเตล่าครับ warp คาฟ้า เลือกว่า Orc Dungeon มันก็จะ warp ไปถึงหมู่บ้านออคเลยครับ ไม่ต้องเดินนะฮะ แต่มันก็ค่อนข้างเปลืองตังค์เหมือนกัน นี่ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ อย่าลืมกด Subscribe YouTube KamonWay ด้วยนะครับ เวลาอัพคลิปใหม่ๆเนี่ย มันจะได้ขึ้นในฟีดของ YouTube นะครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ